สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะชวนนำผลไม้สดมาสร้างมูลค่าให้น่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ กับเมนูผลไม้เคลือบฟรุตคอร์นเฟลกผลไม้ที่ป้านำมาใช้ในคลิปนี้คือสตรอเบอรี่และกล้วย ดังนั้นป้าหนึ่งก็เลยเลือกใช้ฟรุตคอร์นเฟลกรสสตรอเบอรี่และกล้วยของเคลล็อกค่ะ คอร์นเฟลกตัวนี้มีเนื้อผลไม้อยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นรสกล้วยก็มีกล้วยอยู่ด้านใน ส่วนรสสตรอเบอรี่ก็มีเบอร์รี่อยู่ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยมากนำมาต่อยอดบรรจุลงกล่องให้สวยงาม หรือนำไปจัดเป็นช่อขายเพื่อสร้างรายได้ก็ได้ค่ะ เริ่มต้นลงมือทำกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของช็อกที่ใช้เคลือบก่อนนะคะ นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟให้พอร้อน นำช็อกโกแลตหั่นเป็นชิ้นใส่ชามแล้ววางบนน้ำร้อน คนจนกระทั่งช็อกละลายหมดแบบนี้นะจ๊ะ ใครที่ชอบ white choc ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันจ้านำสตรอเบอรี่สดมาล้างให้สะอาดซับให้แห้งจากนั้นเด็ดขั้วออก เสียบไม้เตรียมไว้เลยค่ะ ส่วนกล้วยก็ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ นำผลไม้ที่เตรียมไว้มาเคลือบด้วยช็อกโกแลตให้ทั่ว เคาะเคาะเคาะเอาช็อกส่วนเกินออก จากนั้นโรยเคลือบด้วยคอร์นเฟลกให้ทั่วเลยค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วคลิปนี้ป้าหนึ่งเลือกใช้เคลล็อกส์ฟรุตคอร์นเฟลกตัวชิ้นคอร์นเฟลกเคลือบด้วยน้ำผลไม้แท้ๆแบบเข้มข้นไม่ได้ใส่น้ำตาล ทำให้ขนมของเราได้รสชาติหอมอร่อยที่ไม่เหมือนใคร ขนมที่ได้จะอร่อยกว่าคอร์นเฟลกทั่วๆไป แถมยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับขนมของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แค่ได้กลิ่นก็รู้ได้ถึงความแตกต่างในการเคลือบสามารถเคลือบด้วยคอร์นเฟลกแบบเต็มแผ่นแบบนี้ หรือว่าจะนำคอร์นเฟลกไปปั่นให้ละเอียดเล็กน้อยก่อนแล้วค่อยมาเคลือบก็ได้นะคะ เราจะได้ขนมที่มีหน้าตาแตกต่างกันออกไปแต่ความอร่อยยังคงเหมือนเดิม พักขนมไว้สักครู่ให้ช็อกเซ็ตตัวค่ะ จากนั้นเรามาตกแต่งกันเลยนะจ๊ะ นำขนมที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วมาบีบตกแต่งด้วย white choc หรือ dark choc ก็ได้ค่ะ จากนั้นโรยน้ำตาลตกแต่งแบบต่างๆ หรือว่าจะใช้เป็นแผ่นทองกินได้ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่ จะทำขายหรือใช้เป็นของขวัญของฝากก็แค่จัดบรรจุลงกล่องให้สวยงาม ทั้งง่ายทั้งอร่อยทั้งหอมจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้ เดี๋ยวป้าจะมาลองจัดเป็นช่อแบบง่ายๆให้ดูด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับขนมของเรา นำกระดาษที่จะใช้ห่อแผ่นที่หนึ่งมา พับเข้าหากันแบบนี้ เนื่องจากว่าสิ่งที่เราจะนำมาห่อเป็นอาหารนะคะ ดังนั้นป้าจะนำกระดาษไขอีกหนึ่งแผ่นมาวางรองค่ะ กระดาษไขอันนี้เป็นกระดาษไขที่ใช้กับอาหารได้นะคะ วางให้ขอบด้านบนของกระดาษสองแผ่นนี้สูงใกล้เคียงกัน นำแท่งโฟมหรือ โอเอซิส ที่ห่อด้วยกระดาษให้เรียบร้อยมาวางลงไปค่ะ ไม้ที่เสียบอยู่มีไว้เพื่อช่วยกะตำแหน่งนะคะ เราจะได้กะระยะได้ถูกค่ะว่าหลังจากห่อแล้วเนี่ยผลไม้เคลือบคอร์นเฟลกของเราจะสูงอยู่ประมาณไหน จากนั้นพับปลายกระดาษขึ้นมาค่ะ ให้ปิดแท่ง โอเอซิส หรือแท่งโฟม กดกระดาษลงไปให้แนบกับ โอเอซิส หรือแท่งโฟม จากนั้นค่ะใช้มือค่อยๆจับจีบเข้ามาให้สวยงาม ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ จัดแต่งทรงกระดาษค่ะ จากนั้นใช้หนังยางช่วยรัดยึดไว้ จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ นำกระดาษอีกหนึ่งแผ่นมาค่ะ แผ่นนี้จะสั้นกว่าแผ่นแรกเล็กน้อยนะคะ พับกระดาษเข้าหากันแบบนี้ พับเหมือนแผ่นแรกเลยนะ เสร็จแล้วนำส่วนแรกที่เราเตรียมไว้มาวางลงไปค่ะ ใช้มือจับทำจีบให้สวยงาม ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะจ๊ะ นำหนังยางมารัดให้แน่น ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นำกระดาษอีกหนึ่งแผ่นค่ะมาปิดตรงรอยที่มียางรัดอยู่นะคะ พันพันพัน เสร็จแล้วก็จับติดโบให้สวยงามค่ะ นำผลไม้เคลือบคอร์นเฟลกมาเสียบตกแต่งได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนเสียบป้าจะเอาหลอดไซส์เล็กค่ะมาสวมทับไม้แหลมนะ โดยตัดหลอดให้สั้นกว่าไม้แหลมเล็กน้อย ถ้าใครจะทำเป็นช่อดอกไม้แบบนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็นสตรอเบอรี่จะเหมาะกว่ากล้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาจะค่อนข้างลื่นจะหลุดง่าย เสร็จแล้วนะคะ ไปปักตกแต่งเลยจ้า อย่าลืมดึงไม้แหลมที่เราใช้มาร์กตำแหน่งตอนแรกไว้ออกด้วยนะจ๊ะ พยายามจัดเรียงให้ผลไม้เคลือบคอร์นเฟลกสัมผัสเฉพาะกระดาษส่วนที่เป็นกระดาษไขสำหรับอาหารเท่านั้นนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ เริ่มที่ต้นทุนวัตถุดิบกล้วยเคลือบคอร์นเฟลกหนึ่งชิ้น เคลล็อกส์ฟรุตคอร์นเฟลกป้าใช้ไปประมาณ ห้ากรัมต่อชิ้น หนึ่งกล่องหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ใช้ไป สองบาทสิบเก้า สตางค์ เคลล็อกส์ฟรุตคอร์นเฟลกตัวนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะจ๊ะ กล้วย หนึ่ง ชิ้นตีไป สอง บาทนะจ๊ะ ช็อกโกแลตที่ใช้เคลือบตีไป หนึ่ง บาท ราคาตัวช็อกเนี่ยขึ้นกับเกรดของช็อกที่นำมาใช้งานเด้อ ของตกแต่งค่ะ น้ำตาลโรยแผ่นทอง ป้าตีไปว่าสัก ห้าสิบ สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับกล้วยเคลือบคอร์นเฟลกหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบเก้า สตางค์ ต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบสตรอเบอรี่เคลือบคอร์นเฟลกหนึ่งชิ้นค่ะ เคลล็อกส์ฟรุตคอร์นเฟลกสองบาทสิบเก้า สตางค์ สตรอเบอรี่หนึ่งลูกป้าตีไป ห้า บาทนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลนะ ช็อกโกแลตหนึ่งบาทของตกแต่ง ห้าสิบ สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับสตรอเบอรี่เคลือบคอร์นเฟลกหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ แปดบาทหกสิบเก้า สตางค์ มาลองดูต้นทุนวัตถุดิบว่าถ้าจัดออกมาเป็นช่อแล้วเนี่ย ต้นทุนจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะจ๊ะ ช่อที่เห็นอยู่ตอนนี้ป้าใช้ผลไม้เคลือบคอร์นเฟลกทั้งหมด เก้า ชิ้น เดี๋ยวป้าจะคิดต้นทุนจากตัวสตรอเบอรี่เคลือบคอร์นเฟลกนะจ๊ะ ถ้า เก้า ชิ้นก็ เจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ไม้เสียบแล้วก็หลอดตีไป สี่ บาทค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้แต่งไม่ว่าจะเป็นกระดาษเอ่ย โฟมเอ่ย ริบบิ้นเอ่ย จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทค่ะ ดังนั้นรวมกันแล้วนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อช่อผลไม้หนึ่งช่อแบบที่เห็นอยู่ในรูปตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆ และต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ แนะนำให้ลองคิดด้วยตัวเองอีกทีนะ ผลไม้แต่ละช่วงฤดูกาลก็ราคาแตกต่างกันนะจ๊ะ แล้วสุดท้ายเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ